อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะทุเรียนภูเขาไฟนะทุกคน ถ้าใครที่ชอบกินทุเรียนนะแล้วไม่รู้จักทุเรียนภูเขาไฟนี่คือตกข่าวมากเลยนะ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะโอ้โหทุกคนแบบว่า ปอกออกมาเนี่ย แย่งเกือบไม่ทัน ทุเรียนภูเขาไฟนะเป็นทุเรียน จี ไอ นะที่เขาบอกว่าจะมีเฉพาะพื้นที่ตามภูมิศาสตร์นะคะที่เป็นของเอ่อเขตของกันทรลักษ์แล้วก็ขุนหารแล้วก็สี สีรัต เนื้อเหนียวนุ่มหวานมันนะแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนคือจริงๆทุเรียนก็มีกลิ่นนะทุกคนแต่ว่ากลิ่นมันจะแบบว่า มันจะแบบเหมือนกับว่าถ้าอยู่ในรถยนต์หรือว่าอยู่ในห้องอ่ะการระบายกลิ่นอะไรเงี้ยมันจะเร็วกว่า <laughs> ทุเรียนหมอนทองในรุ่นอื่นนะทุกคนซึ่งอันเนี้ยทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยนะคือเขาบอกว่าปลูกในเขตสามพื้นที่นี้นะคือจะเป็นแบบเป็นภูเขาไฟโบราณที่มีแร่ธาตุอันนี้คือไม่เคยปอกทุเรียนนะเพิ่งปอกทุเรียนครั้งแรกปอกง่ายมากเปลือกบางคือตัดเหมือนตัดเค้กเลยนะทุกคนคือคือเหมือนเราแบ่งตามส่วนตามชิ้นแบบอันนี้เลยนะปอกง่ายมากนะซึ่งอันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟหรือทุเรียน จี ไอ เนี่ยนะเพราะว่าอยู่ในเขตภูเขาไฟโบราณที่มีแร่ธาตุ เทือกเขาพนมดงรักนะซึ่งก็อันนี้นะแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำที่เขาเอามาเลี้ยงต้น ทุเรียนนะก็จะเป็นแหล่งน้ำใต้ดินที่ขุดลึกไปถึงห้าสิบเมตรนะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะทุเรียนภูเขาไฟทุกคนส่งจากสวนซึ่งเวลาเลือกทุเรียนนะทุกคนต้องเอาเอ่อทุเรียนที่แบบกลมๆป้อมๆนะถ้าเกิดว่าเลือกตรงที่แบบแหลมๆเนื้อจะน้อยนะ ต่อให้ลูกเล็กทุกคนลูกเนี้ยลูกเล็กมากนะแต่ว่า เนื้อเนี่ยไม่เล็กเลยได้เป็นโลเลยอ่ะคือแบบเนื้อเยอะมากคือเวลาเราเลือกทุเรียนที่แบบกลมๆแบบนี้นะเนื้อจะเยอะนะแต่ถ้าแบบว่า แบบเออที่ก้นมันแหลมๆนะจะเนื้อน้อยนะแล้วก็เป็นชิ้นเล็กถ้าอยากได้แบบว่าเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะทุกคนต้องเลือกกลมๆป้อมๆนะ <laughs> ก็คือต้องลักษณะอย่างนี้นะจะได้เนื้อเยอะนะซึ่งก็อันนี้นะทุกคนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะเป็นหมอนทองนะหอมละมุนแล้วก็เนื้อเนี่ยเนียนนะเนื้อแบบว่ามีเส้นใยที่เนียน คือว่าเน้นเนื้อเลยนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เน้นแบบว่าลูกสวยนะก็คือแบบว่าเน้นเนื้อข้างในนะเปลือกบางมากนะปอกง่ายมากแล้วก็โดยปกตินะทุกคนในทุเรียนเนี่ยก็จะมีกำมะถันสูงนะและแน่นอนกำมะถันเนี่ยมันก็เออมันเข้ากันมากกับภูเขาไฟ <laughs> ภูเขาไฟก็คือมีกำมะถันอะไรแบบนี้เนาะก็อันนี้นะซึ่งกำมะถันนะทุกคนที่เขาบอกว่าห้ามกินทุเรียน กับแอลกอฮอล์ต่างๆนะห้ามกินพร้อมกันนะเพราะว่าจะไม่ปลอดภัยนะเพราะว่าในกำมะถันเนี่ยนะมันจะมีสารยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้แบบว่าไม่สามารถย่อยสลายแอลกอฮอล์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากินทุเรียนนะทุกคนไม่ควรกินร่วมกับแอลกอฮอล์นะและโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะก็ควรที่จะแบบว่ากินแบบ ด้วยความระมัดระวังนะ แล้วก็ถ้าใครที่กินแบบว่าเป็นคนที่แบบร้อนในบ่อยๆนะ เวลากินทุเรียนจะร้อนในนะ วิธีแก้นะก็คือให้กินน้ำผสมเกลือนะ เอาเกลือเนี่ยผสมน้ำแล้วกินตามหลังกินทุเรียนนะ ก็จะได้ไม่ร้อนในนะ มันก็เป็นวิธีการลดการร้อนในแบบก็ตั้งแต่โบราณนะ ใครที่ชอบกินทุเรียนนะ ก็ต้องรู้กฎ การกินทุเรียนนะสำหรับคนที่แบบ เออไม่เคยกินทุเรียนภูเขาไฟนะ หรือว่าไม่ค่อยได้กินทุเรียนแต่ว่าช่วงเนี้ยทุเรียนภูเขาไฟมันดังมาก <laughs> ก็คือเขาเรียกว่าความรู้พื้นฐานเนาะในการเลือกทุเรียนบางทีแบบเห็นทุเรียนเยอะๆอุ้ยไม่รู้จะเลือกยังไง ตอนแรกปอกออกมาอยู่นึกว่ามันไม่สุกนะ แต่จริงๆไม่ใช่เลยทุกคนมันสุกแล้ว